สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งแล้วครับ กับทีมงานหงมู่ไทยแลนด์นะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูแปลงที่
ที่พัชรานิตค่ะ
พิทรานี้นะครับ ที่จะเตรียมในการปลูกไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนตอนนี้นะครับ ก็คือสายพันธุ์เวียดนามหรือสายพันธุ์ไหหลำอ่าที่ประเทศจีนเขานิยม เป็นที่ต้องการมาก มันก็เลยมีราคาสูง พี่นัทเนี่ยก็ได้ติดต่อผมมาเนาะว่าอยากปลูกงั้นเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสมาส่งด้วยตัวเองเลยดีกว่า
โอ้เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลย
แล้ว ครับ แล้วก็เริ่มแรกก็คือหนึ่งร้อยต้นเนาะหนึ่งร้อยต้นฉะนั้นเนี่ยถ้าซื้อกับเราแม้แต่ตั้งแต่หนึ่งต้นขึ้นไปเราก็ออกใบรับรองตัวนี้ให้นะครับ
หนึ่งร้อยต้น
โดยใบรับรองตัวนี้ มันก็จะมีเลขทะเบียนของที่เราขึ้นกับกรมวิชาการเกษตร คือทะเบียนแปลงเพาะ ที่ถูกต้องตามกฎหมายที่สามารถส่งออกได้ทุกต้น ที่ออกจากแปลงเพาะนี้นะครับ ก็คือเป็นในนามของหงมู่ไทยแลนด์นะครับ ก็คือ และเราก็จะระบุระบุในใบรับรองว่าต้นกล้าที่รับไปเนี่ย ที่นั้นเนี่ยรับไปกี่ต้นฉะนั้นเนี่ยเมื่อถึงเวลาในการตัดหรือขึ้นทะเบียนเราก็ติดติดตาม ตามจำนวนที่นัดได้ซื้อกับเราไปก็คือตอนนี้คือหนึ่งร้อยต้นแถมสิบต้นนะครับ ก็เป็นหนึ่งร้อยสิบต้น
ร้อยสิบต้น
ตอนนี้พี่ชื่อพี่นัทอยู่ในระบบจากนั้นของเราก็จะส่งชื่อพี่นัทเนี่ยเข้ากับไปที่กรมวิชาเกษตรว่า ตอนนี้พี่นัทได้มีของครอบครองต้นกล้าตัวนี้จากแปลงเพาะที่ขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรอยู่หนึ่งร้อยสิบต้นละประมาณนี้ครับต้นกล้าที่จะตัดและส่งออกได้ต้องมีใบรับรองสายพันธุ์
ค่ะ
โดยขึ้นกับกรมวิชาการเกษตรคือใบนี้ครับถ้าซื้อกับหงมู่ไทยแลนด์นะครับ ผมก็อยากจะสอบถามพี่นัทว่า ตัดสินใจยังไงครับ ถึงแบบว่าจะปลูกหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็มีที่อยู่นิดหน่อยอะค่ะ มีที่ดินว่างอยู่ก็ทีแรกก็คิดแบบ
ครับ
มันก็ปล่อยไปเรื่อยๆ มันก็ทิ้งไปเรื่อยๆเนาะ เมื่อก่อนอยู่ที่กรุงเทพ แต่พอได้มาอยู่ที่ปราจีนเนี่ย
ครับผม
เราก็เออ เรามีที่ก็น่าจะมีประโยชน์อะไรบ้างก็บอก ก็คิดว่า
ครับ
จะไปทำบ้านขาย
ที่ที่เราดูเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ตรงนั้นด้วยแล้วก็ตรงนี้ด้วยว่า
โอเค ครับ
เอ๊ะถ้าอย่างนั้นนะถ้าถ้าเราขายมันก็คือขายไปเนาะ
ครับครับ
ที่ดินไปด้วยอะไรเงี้ย
ครับได้ครับ
แต่มันก็ใช้ทุนสูง
อืมครับ
แต่ถ้าเราทำอย่างเงี้ยเออสิบปีเผื่อตอนนั้นเราก็แก่พอดี
<laughs> เป็นเงินเกษียณครับที่ที่เขาบอกว่าเป็นไม้เป็นไม้เกษียณคือไม้เอ่อเป็นเงินออมระยะยาวใช่ครับ
<laughs> เออ ค่ะ แต่ก็กังวลอยู่ว่า เอ๊ะเราปลูกไปเนี่ย มันจะเป็นกระแสที่แบบ
ครับ ครับ
เหมือนขายสายพันธุ์อะไรนี่หรือเปล่า
อ่าครับอ่ะ
ก็ดูคลิป
ดูในคลิปอ่าครับที่คุณโต้งเขาได้คลิปไว้มาประมาณสี่ร้อยกว่าคลิป
ค่ะ
ทั้งที่เคยไปเยี่ยมตลาดจริง ที่เวียดนามหรือประเทศจีนอันนี้คือคุณโต้งเขาพาไปดูมาแล้วว่ามันมีจริงๆแล้วเขาขายกันจริงๆ
อืม อืม ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยอ่าเรื่องเรื่องเรื่องการขนาดการตลาดเนี่ยเราไปดูมาหมดแล้วฉะนั้นฉะนั้นไว้ใจและมั่นใจได้เลยครับว่าเป็นความต้องการของอ่าทางชาวจีนประเทศจีนสูงครับผมเพราะเพราะว่ามันเป็นไม้ที่เขานิยม
ค่ะ ค่ะ
กันใน
ก็ก็พอดูแล้วก็ติดต่อไปหาคุณเอกก็ยังห้าสิบห้าสิบอยู่
ครับ ครับผม
ก็พอคุยคุยแล้วก็ดูคลิปไปเรื่อยบอกเออ ก็มันก็น่าสนใจอ่ะ ถ้าเกิด
ครับ
ถ้าเราปลูกไปอ่ะ ถ้ามันโดนหลอกจริง <chuckles> มันก็เป็นต้นไม้อยู่อะใช่ไหม
ครับ ครับผม
มันก็ยังสามารถได้ประโยชน์อยู่
ใช่ครับโดย
แต่เอ๊ะ คนอื่นเขาปลูกกันตั้งเยอะ มันไม่น่าจะเสียหาย
<laughs> ครับผมได้ครับ
<chuckles>
อ่าคือที่จริงอ่ะเราตั้งบริษัทนี้ขึ้นมาเราไม่ได้ตั้งมาเพื่อที่จะขายต้นกล้า
ค่ะ
แล้วปิดบริษัทหนีนั่นคือไม่ใช่วัตถุประสงค์ของบริษัทเราในนามหงมู่เนี่ยเราตั้งบริษัทนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะขายไม้เพราะเราเห็นมาแล้วว่าไม้มีราคาแต่ณตอนนี้ในไม้ประเทศไทยยังไม่มีไม้ที่เป็นพยุง
อืม อืม ค่ะ
ไหหลำพยุงพยุงเวียดนามที่จะส่งออกไปขายคือยังไม่มีฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องส่งเสริมให้เกษตรกร
อืม อืม ค่ะ
ถือว่าเป็นการช่วยเหลือในเกษตรกรในอนาคตแบบว่าเป็นเงินออมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าหนึ่งไร่เนี่ยถ้าคิดตีราคาต่ำๆที่เราประเมินนะตอนนี้คือหนึ่งไร่เนี่ยก็คือหนึ่งล้านบาทโดยหนึ่งไร่คือหนึ่งร้อยต้นใช่ไหมครับต้นละหนึ่งหมื่นบาท
อืม อืม ค่ะ อืม
คือตีราคาต่ำๆประมาณอายุต้นไม้ประมาณที่สิบถึงสิบสองปี
ค่ะ
ก็จะได้ไร่ละหนึ่งร้อยบาทไอ้หนึ่งล้านบาทฉะนั้นเนี่ยในระยะสิบปีเนี่ยเกษตรกรไทยเนี่ยที่จะหาเงินหนึ่งล้านบาทนี่ผมว่าก็ก็ถือว่าเป็นเงินออมที่เยอะพอสมควรในระดับหนึ่งถูกต้องไหมครับในหนึ่งไร่
หนึ่งล้านบาท ค่ะ อืม ถูกต้อง ถูกต้องค่ะถ้ามัน
แต่ถ้าปลูกสักสิบไร่ล่ะ <laughs> ก็คือสิบปีสิบปีก็คือสิบสิบล้านบาท
<chuckles> ใช่
ที่ถามถามที่ผมเจอบ่อยสุดคืออ่าแล้วราคามันไม่ล้นตลาด
อืม
หรือเปล่าฉะนั้นเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับพวกยางพาราหรือผลิตผลพืชอื่นๆที่อย่างเช่นทุเรียน
ค่ะ
ที่มันออกแล้วพอมันได้ออกลูกมันก็จะออกทุกปีทุกปีทุกปีแต่ไม้เนี่ยมันเป็นการใช้แล้วหมดไป
อืม อืม
ถูกต้องไหมครับมันไม่ได้แบบคือคุณปลูกหนึ่งทีเนี่ยคุณจะใช้ได้แค่ครั้งเดียวคือสิบปี
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยความต้องการมันก็ยังสูงอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆราคามันก็ยังสูงอยู่เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ที่แบบราคาจะตกมาเหมือนพืชอื่นๆที่มันสามารถออกลูกออกผลเหมือนลำไยอย่างนี้ครับถ้าออกเยอะปีนั้นออกเยอะมันก็ราคาตกประมาณนั้นครับ
อืม อืม ค่ะ ก็คิดว่ามันน่าจะเหมาะกับคนขี้เกียจอย่างเราด้วย ปลูกทีเดียวเสร็จ <laughs>
ครับ แต่แต่ว่าช่วงแรกๆก็ต้องดูแลมันนิดหนึ่งครับช่วงแรกๆครับ
ค่ะ ปีสองปีแรกเลยนะ
ครับที่
พอหลังจากนั้นก็น่าจะปล่อยได้
อ่าใช่ครับพอมันยืนได้ระยะหนึ่งแล้วก็น่าจะสักประมาณต้นเนี้ยครับ
ค่ะ
ลำลำเนี้ย ตามเนี้ย เนี่ยมันมันก็จะยืนด้วยตัวเองของมันได้แล้ว
อืม อ่า
นะครับ สูงประมาณนี้นี่นะ
แล้วก็เลาะกิ่งออกหน่อยใช่ไหมตามคลิป
ถูกต้องครับ เลาะกิ่งใช่ครับตามคลิปเลยตามคลิปของคุณโต้งเลยในการดูแล
อืม
ครับ
ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่วันเนี้ย
ครับ
คุณเอกมาส่งถึงที่เลย แล้วก็มาดูแปลงด้วย
ครับ
บอกว่าเนี่ยคุณเอก คงจะเป็นเจ้าแรกที่จะปลูกในแถวๆนั้นน่ะ <laughs> อยากจะให้คุณเอกมาช่วยดูด้วยค่ะ
<chuckles> ผมว่าน่าจะเป็นเจ้าแรกแถวนี้นะครับแถวนี้ได้ได้ครับ แล้วก็ผม
วางแผนการปลูกให้ด้วย
ผมสัญญาว่าถ้าหนึ่งปีแล้วนะครับ ผมอะไรก็โทรถามผมก็ได้บอกเนี่ยต้นของพี่นัทโตแล้วนะช่วยมาดูให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับก็
ค่ะ <chuckles>
ก็โทรหาผมได้เพราะถ้าผมมีเวลาผมก็จะแวะมาเพราะว่าผมก็อาจจะเข้ากรุงเทพบ่อยอยู่แล้ว
อืม
ครับ
ได้เลยได้เลย
ก็
ขอบคุณมากๆเลย
ก็ปีหน้าก็หวังได้อาจจะเจอพี่นัทอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวมาดูว่าจะโตขนาดไหน
ค่ะค่ะ
ประมาณนะครับ เพราะว่า
ดีไม่ดีอาจจะชวนเพื่อนๆปลูกด้วย
ครับอ่าได้เลยครับได้
ที่เยอะแถวเนี้ย
ได้เลยครับด้วยด้วยความยินดีนะครับ
<chuckles>
ก็คือโทรมาปรึกษาผมได้ตลอดเลยครับผม
แถวนี้ยังน่าจะยังไม่มีใครปลูกมั้งคุณเอก
อืมแถวนี้ใช่ไหมครับ
อืม
แถวนี้
ตรงนี้หัวว่าสิมาโพดประเจียนมีส่งมาไหม
ปราจีนมีแต่ว่าผมต้องไปดูหาข้อมูลก่อนว่ามีที่ไหนบ้างแต่ว่าคุ้นๆอยู่เพราะว่าบางทีก็ซื้อกับอ่าเขาเรียก อ่าเพราะมีหลายสาขานะดูแลหลายสาขาผมก็จำไม่ได้ว่าซื้อกับใครกับเซลล์คนไหนบ้างอะไรครับ
อ๋อ อืมอืมอืม ค่ะ
ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าก็เป็นเกษตรกรที่เราต้องดูแล ตั้งแต่เนี่ยครับ ตั้งแต่การมาส่งเลย ตั้งแต่การการมาส่งต้นกล้ายน
อื ม
ถึงตัดต้นกล้าไอตัดต้นไม้แล้วก็ส่งออกไปยังจีน เราจะดูแลเกษตรกรถึง
โอเค
ไปด้วยกันครับ คือเราเดินเดินไปด้วยกัน
คงเจอกันอีกสิบกว่าปี
ใช่ครับ
<laughs>
คงเจอกันอีกสิบกว่าปี
ค่ะ
อย่างน้อยคงปีละครั้งตอนนั้นนะครับ
โอเค ขอบคุณมากเลย
โอเค แล้วก็เอ่อสุดท้ายพี่นัทจะมีอะไรฝากคนที่แบบกำลังดูคลิปอยู่ หรือกำลังตัดสินใจหรืออะไรยังไงครับ มีแบบ อาจจะมีไอเดียหรืออะไร อ่าฝากบอกถึงคนที่ดูคลิปนี้อยู่หรือเปล่า
นะคะ ก็ฝากถึงพี่น้องทางบ้านนะคะ แบบ ถ้าเราไม่ลองก็ไม่รู้เนาะ แต่เท่าที่ดูคลิปดูข้อมูลมาเนี่ย ช่วงประมาณสักน่าจะประมาณสองสามปีมั้งคุณเอก
ครับ
ก็มีที่อื่นเนี่ยเขาปลูกกันไปเยอะแล้ว
ครับ
นะคะ แต่ว่าแถวปราจีนเนี่ย ก็ถือว่าตรงนี้ก็แล้วกันเราก็อาจจะเป็นคนแรกนะคะเป็นคนแรกแต่ว่า
ครับผม
อะไรก็แล้วแต่เนาะเรามองแล้วว่ามันดีแต่ถ้าไม่ลองมันก็ไม่รู้
ครับผม ครับผม
นะคะ แต่ถ้าเกิดว่า เราปลูกไว้แล้วอีกประมาณสิบปีอ่ะมันมีมูลค่าอย่างที่พูดเนี่ยมันมันมันก็คุ้มกับที่ของเรานะ